ครับเราเดินทางออกจากสวนทุเรียนแห่งที่หนึ่งของท่านดรกรสุขเกษมนะครับตอนนี้เรากำลังจะพาท่านผู้ชมติดตามไปกับเรานะครับไปดูโครงการที่สองสวนแห่งที่สองของท่านดรกรสุขเกษม ในบริเวณนี้ในย่านนี้นะครับชาวบ้านเขาเรียกกันว่า บ้านบ้านน้ำแอะน้ำอ่างนะครับช่วงรอยต่อระหว่าง บ้านแก่งกับบ้านน้ำอ่างนะครับทางนี้ ก็จะเป็น ทางที่ อยู่มีคลองชลประทานตรงช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้ สวนโครงการแห่งที่สองนะครับของท่านดรกรสุขเกษมเนี่ย ก็จะมีพื้นที่โดยประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ไร่ประมาณนี้นะครับ ก็จะใหญ่กว่ากว้างกว่าที่ พื้นที่ที่บ้านแก่งนะครับอันนั้นประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ไร่ประมาณนี้ โครงการนี้ตั้งเพื่อนะครับเป็นการ ทำให้เห็นนะครับ สาร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับที่ใช้ใน โครงการทำสวนทุเรียนทั้งสองแห่ง เป็นการแสดงให้เห็นถึง คุณภาพนะครับ ของสารเสริมประสิทธิภาพเพราะจะใช้เพียง แค่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง สารเสริมตัวนี้เพียงอย่างเดียวนะครับจะไม่มีสารเคมีอื่นร่วมจะไม่ใช้ ปุ๋ยคอกอย่างอื่นเข้ามาร่วมนะครับ ก็จะมีวัสดุปลูกเป็นธรรมชาตินิดหน่อยนะครับอย่างพวกแกลบเข้ามามีส่วนร่วม นะครับ เพราะว่าที่ บ้านแก่งนะครับเป็นนาที่เป็นดินเหนียว นะครับท่านกรก็จะใช้ เทคนิคนี้นะครับในการใช้ส่วนผสมเข้ามาช่วย ในช่วงแรก เมื่อต้นทุเรียนได้มีการหยั่งราก มีความแข็งแรงระดับหนึ่งแล้ว ก็จะไม่มีความกังวลนะครับในการที่เขาจะอยู่กับดินเหนียวได้นะครับ กับพื้นที่ที่เห็นนะครับ ในบริเวณนี้ จุดที่เราจะไปโครงการที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า บ้านชำกลางนะครับตรงช่วงนั้น ก็จะอยู่ในบริเวณที่ เป็น เขาเรียกว่าเป็นสวนไร่ ในย่านนั้นส่วนใหญ่ก็จะทำ อ้อย ทำข้าวโพดทำมันสำปะหลังนะครับ นี่ครับเราก็มาถึง ทางเข้านะฮะช่วงนี้ก็จะเป็นทางเข้าพื้นที่ที่เราจะปลูกทุเรียนนะครับ นี่ครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับในย่านบริเวณนี้ก็จะเป็น ไร่อ้อยนะครับ แล้วเข้าไปข้างในนู้นก็จะเป็นข้าวโพด ครับทำอยู่กันประมาณนี้ ซึ่ง วิธีการวิธีคิดวิธีทำนะครับ ครับนะครับเราก็เดินทาง ผ่านไร่อ้อยอะไรกันมานะครับสักระยะหนึ่งก็จะถึงใกล้ถึงทางเข้าไร่ของท่านดรกรสุขเกษมเป็นสวนแห่งที่สองนะครับ โครงการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะครับ ทั้งแปลงนะครับ เฉพาะที่นี่ สี่สิบ หก สี่สิบเจ็ด ไร่ครับ นะครับข้างทางจะเห็นนะครับว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่เกษตรกรส่วนใหญ่แถวนี้นะก็จะทำ พืชไร่ที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับที่ทำกันมานานนานแล้วนะฮะข้าวโพดบ้างมันสำปะหลังบ้างอ้อยบ้างนะครับอย่างนี้นะฮะ แต่ท่านดรกร คิด คิดแบบไม่ไม่ทำแบบนี้อีกแล้วไม่ทำไร่เลื่อนลอยไม่ทำไร่ล้มลุก ทำแล้วทำซ้ำอีกต่อไป ทำพืชที่สามารถที่จะเป็น พืชเศรษฐกิจระยะยาวหล่อเลี้ยง คนได้เป็นเวลาที่ยาวนานได้นะครับ แต่ที่โดยส่วนใหญ่เกษตรกรไม่ ไม่กล้าที่จะปลูกทุเรียนในที่บริเวณอย่างนี้ได้เนี่ย เพราะข้อมูลความรู้ หรือวิธีการวิธีการจัดการกับพื้นที่ อาจจะไม่มีประสบการณ์ ไม่มีการกล้าตัดสินใจนะครับ ก็เลย ไม่มีใครกล้าที่จะทำ อีกอย่างหนึ่งทุเรียนเป็นพืชที่ค่อนข้างอ่อนไหว ต้องมี ความรู้นะครับต้องมีความเอาใจใส่ ในการดูแลอย่างมากทีเดียวครับถึงจะได้ผลออกมา นี่ก็คือทางเข้านะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านก่อนก็ได้ปรับปรุงทางเข้าให้เข้าได้สะดวกขึ้นนะครับอนาคตก็จะทำทางเข้าที่สะดวกกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น สวนเต็มรูปแบบแล้วเนี่ย ก็จะเป็น สวนทำให้เกิดการเรียนรู้ก็จะมีผู้ที่จะ เข้ามาเรียนรู้เข้ามาชมนะครับผู้ที่สนใจอยากจะสร้างสวน ผู้ที่สนใจ อยากจะเข้ามา รับชมหรืออาจจะมาชิมผลิตภัณฑ์ซึ่ง ครับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้จากการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชสวนทั้งหลายนะครับ ผลิตผลที่ได้จาก สวนที่ท่านดรกร ได้สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการที่ มีผู้ชมหรือผู้ที่ต้องการอยากเรียนรู้เข้ามาแล้วก็อาจจะมีนักชิมนะครับเข้ามาว่า ผลผลิตที่ได้นะครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง มี รสชาติแตกต่าง กับสวนที่อื่นยังไงนะครับ ต้นพืชที่ได้รับการดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง แล้วเนี่ย มีความแข็งแรงสมบูรณ์ต่างจากที่อื่นยังไง ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำเองแล้วก็ดินเองในในบริเวณที่ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ย มีคุณภาพยังไงนะครับ ก็จะมีการเปิดให้ได้เข้ามารับชมในอนาคตนะครับ เพื่อเป็นต้นแบบ ทฤษฎีแบบใหม่อย่างแท้จริงนะครับ ข้างหน้านู้นเองนะเราก็จะเห็นนะครับว่า มี พี่น้องคนกำลังเตรียมการขุดหลุมที่จะปลูกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับตอนนี้ ภาพอาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นะถ้าซูมไปก็จะเห็นกำลังเตรียมขุดหลุมไว้รอนะครับ ที่จะ ปลูกทุเรียน ครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาถึง สวนท่านดรกรนะครับแห่งที่สองนะครับ ก็ตอนนี้ ก็ได้มีการ ขุดหลุมนะครับที่จะเตรียม เอาทุเรียนลงมานะครับ ช่วงรอ วันนี้ก็จะมามีการขุดหลุมสำหรับกล้วยด้วยนะครับ ต้นแบบก็จะเหมือนกันกับที่ บ้านแก่งนะครับนาที่นั่นเหมือนกัน แต่ที่นี่มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่กว่า สองเท่านะครับโดยประมาณสองเท่า วันนี้คาดว่าการขุดหลุมสำหรับเตรียม ปลูกทุเรียนเนี่ย น่าจะคืบหน้าไปถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับตอนนี้ วันนี้ก็เป็น วันที่อาจจะ บรรยากาศไม่แดดร้อนแรงเท่าไหร่นะครับ ทำให้การทำงาน ไม่ค่อยที่จะ ลำบากเท่าไหร่นะครับ แดดวันนี้ไม่แรง วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การดำเนินการทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้สร้างสวน ในรูปแบบของท่านดรกรสุขเกษมให้ เป็นไปอย่าง ว่องไวที่สุดนะครับ ตามกำหนดการที่ท่านดรกรได้ วางเอากำหนดการเอาไว้นะครับ ทั้งหมดพื้นที่นี้นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับในการสร้างเกษตรอย่างยั่งยืนนะครับ ด้วยเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างแท้จริง นะครับ ใหม่ในรูปแบบการดูแลนะครับ ใหม่ในลักษณะพื้นที่ที่ปลูกนะครับ ก็อย่างที่บอกครับการดูแลทั้งหมดนี้นะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ในการดูแล นะครับ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยชีวภาพ ไม่ใช้ปุ๋ยหมอกคอกปุ๋ยหมักทั้งนั้นนะครับ ไม่มีสาร กำจัดแมลง
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี